นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับไม่ได้มาพัฒนาเซิร์ฟเวอร์เกมใดๆนะครับ จะเป็นการพัฒนาในส่วนของตัวเว็บแอปนะครับ ก็ในส่วนของวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยว Dev จะมารีวิวในส่วนของตัวเว็บช็อปนะครับสำหรับใครที่ต้องการนำไปขาย ID เกมหรือขายรหัสเกม ไม่ว่าจะเป็นรหัสเกมต่างๆ หรือจะเป็นพวก เกมต่างๆ ก็สามารถนำไปขายได้ หรือจะเป็นในส่วนของการขายไฟล์สคริปต์ต่างๆนะครับ ก็วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าเว็บช็อปของทาง Dev จะลงขายในเร็วๆนี้เนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Discord ใต้คลิปเลยนะครับเนาะในส่วนของตัวเว็บไซต์นี้เนี่ยก็ทาง dev นะครับสามารถที่จะติดตั้งให้ได้เลยนะครับ ก็คือสามารถจ่ายเงินแล้วก็ทาง dev จะติดตั้งให้ได้นะครับ ผมเนาะราคาไม่แพงนะครับ หรือใครที่ติดตั้งเป็นก็สามารถซื้อเปล่าๆไปติดตั้งเองได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงประมาณไหนเนาะเพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะครับ ก็หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ตอนนี้เว็บ ตอนนี้ dev อยู่ในเว็บ test อยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เมนูก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่นะครับ นะครับ เข้าหน้าเว็บมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็คือจะมีระบบเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็มีเมนูประมาณนี้เลยนะแล้วก็มีการโชว์สินค้าใหม่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็มีแสดงสมาชิกทั้งหมด แล้วก็มีสินค้าที่ขายแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรายการคนที่ซื้อล่าสุดนะครับ นี่ซื้อระบบอะไร ราคาเท่าไหร่ ผู้ซื้อใครนะครับ ในส่วนนี้สามารถให้ทาง dev ปรับแต่งอะไรให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะทาง dev ก็จะปรับแต่งแล้วก็ติดตั้งให้ได้เลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยว dev จะขอสมัครสมาชิกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มต้นเลยนะครับผมเนาะโอเค dev จะตั้งเป็น admin k1 god ตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่อีเมลนะครับผม เดี๋ยว dev จะใส่เป็นอีเมล เอาเป็น อีเมลตัว แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอหาอีเมลก่อนนะเอาเป็นอีเมลตัวนี้แล้วกันนะครับนี่นะนี่นะครับนี่ นะครับแล้วก็ใส่ password นะครับก็เดี๋ยวก็จะใส่ password ไปเลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการสมัครสมาชิกเลยนะครับผม ปึ๊บเดี๋ยวขอจำอันนี้ไว้ก่อนนะครับก็ขอลอกไว้เนาะปึ๊บนะครับระบบก็จะบอกว่าคุณสามารถเข้าสู่ระบบได้เลยทันทีนะครับ นี่ก็เดี๋ยว dev จะเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวใส่ password ไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเรามาให้ดูตั้งแต่แรก ๆเลยนะครับ ว่าระบบมันทำงานอะไรยังไงกันแบบไหนเนาะปึ๊บ เข้าสู่ระบบปึ๊บก็จะแจ้งเตือนว่าสำเร็จแล้วนะครับเน็ตก็อาจจะช้านะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นะครับ พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีหน้าเติมเงินด้วยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ระบบเติมเงินก่อนเลยดีกว่ามาว่าเป็นยังไงนะครับผมเนาะปึ๊บ ระบบเติมเงินนะครับ จะเป็นในส่วนของระบบเติมเงินด้วยซองอั่งเปานะครับ ก็คือสามารถใส่ลิงก์ซองก็ระบบจะทำการเติมเงินอัตโนมัติ แล้วก็จะหักเงินจากซองอั่งเปา แล้วก็จะนำเงินที่หักเนี่ยเข้าไปสู่ในส่วนของ wallet เราโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปกดยืนยันอะไรเลยนะครับ จะเติมอัตโนมัติภายใน 1 วิเท่านั้นนะครับ เติมเร็วมากนะครับ ระบบนี้เนาะทาง dev ได้พัฒนาขึ้นมาก็คือเติมเร็วมากๆนะครับ ก็คือไม่ต้องไปห่วงเลยนะครับ ก็คือเป็นระบบเติมเงินอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมเนาะ แต่ตอนนี้ dev ไม่น่าจะ test ให้ดูนะครับ เพราะว่า ไม่อยากที่จะเข้า wallet ให้มันยุ่งยากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีเมนูตัวนี้นะครับ ก็จะแสดงสถานะของเรานะครับ แล้วก็ point นะครับ นี่ เปลี่ยนรหัสผ่านออกจากระบบนะครับ เมนูประมาณนี้เลยเนาะ นี่นะครับสำหรับลูกค้าในเว็บของเราที่เรานำไปเปิดเว็บเนี่ย สามารถมาเติมเงินง่ายๆเลยนะครับ วางลิงก์ซองอั่งเปาปุ๊บกดเติมก็จะได้เงินเท่าที่เราใส่ในซองอั่งเปามานะครับผมเนาะใน True Money Wallet เนาะ นะครับ แล้วก็ไปดูที่ตรงเมนูร้านค้านะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่สามารถกดดูรายละเอียดได้นะครับ นี่ มีชื่อนะครับ แล้วก็มีข้อมูลนะครับ สามารถใส่ข้อมูลได้เนาะแล้วก็มีรูปกับคลิปนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้เลย ราคานะครับ นี่ตั้งได้นะครับ แล้วก็สินค้าคงเหลือก็สามารถที่จะตั้งจำนวนจำกัดสินค้าได้นะครับ ผมเนาะนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะโอเคนะครับ แล้วก็นะครับ เดี๋ยว dev จะขอให้ตัวเองเป็น ยศแอดมินเลยแล้วกันนะครับ แป๊บนึงนะครับนี่อันนี้เป็นในส่วนของตัวระบบMy Admin นะครับโอเค dev ขอรีนะครับ เดี๋ยวดูตัวเมนูแอดมินที่เราเพิ่งสมัครใหม่มาก็คือตัวนี้นะครับ ที่เราสมัครใหม่มาเนาะ เดี๋ยว dev จะเปลี่ยนสถานะตัวเองเป็นแอดมินนะครับ ตัวเมื่อกี้เนาะ นะครับปึ๊บพอตัวเองเป็นแอดมินเดี๋ยว dev จะขอ refresh หน้าเว็บหนึ่งรอบนะครับ ปึ๊บ นะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะเป็นแอดมินแล้วหรือยังนะยังนะครับ หรือว่ายังไม่ save เอ่ย ขอดูก่อนนะครับ เผื่อยังไม่ save นะsave เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เนาะ ดูเหมือนจะยังไม่อัปเดตครับ พอดีdev ใช้เป็นตัวSQL ที่เป็นตัว ยิงมาจากตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวจะออกจากระบบก่อนครับ เดี๋ยวเข้าสู่ระบบใหม่เนาะ เดี๋ยวขอเข้าสู่ระบบใหม่ครับ ให้มันรีก่อนครับผมปึ๊บเดี๋ยวเข้าสู่ระบบใหม่นะครับผม ปึ๊บเดี๋ยวขอเข้าสู่ระบบใหม่เลยนะครับ ปึ๊บ พอเราไปตั้งตัวเองเป็นแอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็สามารถให้ dev จัดการให้ได้เหมือนกันเนาะ พอเราตั้งเป็นตัวเองเป็นแอดมินแล้วเสร็จปุ๊บก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สถานะแอดมินเนาะแล้วก็จะมีหน้าตัวเมนูตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับ ก็คือจัดการสินค้านะครับ ตัวนี้เนาะปึ๊บนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่าก็จะเป็นหน้าจัดการสินค้าก็คือเพิ่มสินค้าลงสินค้าหรืออะไรต่างๆนะครับ แก้ไขราคาสินค้าอะไรพวกนี้สามารถจัดการผ่านตัวที่เป็นยศแอดมินได้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยว dev จะลองเพิ่ม point ให้ตัวเองนะครับ เดี๋ยว dev จะลองเพิ่ม point ให้ตัวเองสัก5,000แล้วกันนะครับหน่วยสิบร้อยพันปึ๊บเดี๋ยวรีหน้าเว็บนะครับ ปึ๊บ สังเกตได้ว่าเงินก็จะเข้ามาแล้วนะครับ point ก็จะเข้ามาแล้ว5,000นะเดี๋ยว dev จะลองซื้อดูนะครับ ซื้ออันที่ dev ได้ลง test ไว้เมื่อกี้เนาะนี่นะครับซื้อ 1,000 บาทนะครับนี่ตอนนี้มันมีอยู่ในคลังก็คือ9นะครับ9ชิ้นเนาะ ลองซื้อนะครับผมปึ๊บ ซื้อเสร็จสิ้นนะครับกำลังบันทึกข้อมูลและอัปเดตข้อมูลนะครับ จะสังเกตได้ว่าก็จะเหลืออยู่8แล้วนะครับนี่แล้วก็ point จาก 5,000 ก็จะหักไปเหลือ 4,000 นะครับแล้วเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะโหลดได้ยังไงครับ dev ก็สามารถโหลดได้ที่ประวัติการซื้อได้เลยนะครับเนาะ ก็ลูกค้าก็จะเขาก็จะรู้เองเนาะตรงนี้เนาะนี่แล้วก็สามารถโหลดไฟล์ได้เลยนะครับนี่ไฟล์ตอนนี้ dev ทำเป็นไฟล์รูป ซีเนเดะไว้นะครับโอเค ก็สามารถตั้งเป็นไฟล์เป็นในรูปแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ text นะครับ หรือจะเป็นในรูปแบบของไฟล์ หรือจะเป็นในรูปแบบของไฟล์รูป ไฟล์วิดีโอ หรือไฟล์เสียงอะไรต่างๆ สามารถตั้งค่าได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเดฟจะพาไปดู เมนูในการจัดการ ร้านค้าของเรานะครับ นี่เดี๋ยวเดฟจะลองสร้างสินค้าเพิ่มมา 1 ตัวนะครับ นี่ครับกดสร้างสินค้านะครับ แล้วก็เพิ่มไฟล์รูปภาพนะครับนี่นะครับเดี๋ยวลองเอาเป็น เดี๋ยวเดฟจะลองขายสคริปต์ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเพิ่มสคริปต์ตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมปุ๊บสคริปต์บินนะครับนี่ เพิ่มไฟล์ไปนะครับกดผิดนะครับเพิ่มเรียบร้อยก็ใส่ตัวชื่อสินค้านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปก๊อปมาเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะเอาสินค้าจากตัวเว็บนี้นะครับนี่ก๊อปมาเลยนะครับผม นี่นะครับตั้งชื่อสินค้าแล้วแต่จะตั้งได้เลยนะครับนี่เป็น red m นะครับเป็นสคริปต์ red m นะปุ๊บ กรอกลิงก์สคริปต์นะครับตัวนี้ในส่วนไหนก็คือลิงก์ที่พอผู้ใช้เขาซื้อไปแล้วนะครับเขาที่จะสามารถโหลดได้ก็คือสามารถโหลดได้โดยการมันจะโหลดผ่านไอตัวไฟล์ตัวนี้แล้วครับผมเนาะโอเค เดี๋ยวจะเอาไฟล์ตัวนี้ไปนะครับก็คือก๊อปมาจาก Discord เลยนะครับก๊อปลิงก์มาเลยนะครับเป็นไฟล์โหลดสคริปต์ตัวนี้เลยนะครับผมเนาะ พอเดฟกดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลิงก์รูปนะครับในส่วนนี้ก็คือเป็นในส่วนของรูปหรือวิดีโออะไรพวกนี้สามารถเอามาใส่ได้เลยเนาะเดี๋ยวจะลองใส่รูปใส่วิดีโอตัวนี้ไปนะครับ ปึ๊บชื่อผู้ขายนะครับ อันนี้ตั้งได้เลยนะ ตั้งอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็จำนวนสินค้าที่อยู่ในคลังนะครับ สมมุติเราจำกัดขายแค่1ชิ้นก็คือใส่ไป1นะแต่เดี๋ยวจะลองจำกัดสัก เดี๋ยวเดฟจะลองจำกัดสัก1ชิ้นแล้วกันเนาะ รายละเอียดสินค้านะครับ ก็ใส่อะไรก็ได้ไปเลยนะครับ รายละเอียดสินค้าเนาะโอเคเดี๋ยวจะใส่ปึ๊บ นี่นะครับ ใส่เป็นประมาณนี้พอนะครับ ราคาสินค้านะครับ ก็ตั้งได้เลยนะครับโอเคเดฟจะลองใส่ราคาสินค้าสัก500นะครับ แล้วก็สร้างสินค้าได้เลยนะครับ ผมปึ๊บกดสร้างตัวนี้นะครับ กำลังสร้างสินค้าเสร็จสิ้นกำลังอัปเดตนะครับสำหรับเมนูหลังบ้าน พอเราสร้างมาก็จะมี ในระบบหลังบ้านเราก็จะมีอยู่2สินค้าแล้วเนาะตอนนี้เนาะแล้วก็ไปดูที่หน้าร้านค้าของผู้ใช้ทั่วไปกันนะครับนี่อันนี้เป็นเมนูร้านค้าของผู้ใช้ทั่วไปก็จะขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ กดดูรายละเอียดนะครับผมปึ๊บก็สังเกตได้ว่าเป็นข้อมูลที่เราได้เขียนไปเลยนะครับเนาะแล้วก็รูป and คลิปนะครับนี่นะครับก็จะเป็นวิดีโอที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เลยนะครับนี่นะครับตัวนี้เลยเนาะ แล้วก็ราคานะครับ สินค้าคงเหลือ1นะครับโอเคเดี๋ยวเดฟจะลองซื้อดูนะครับ นี่นะครับซื้อปึ๊ก เรียบร้อยนะครับนี่ ซื้อสินค้าและอัปเดตข้อมูลนะครับปึ๊บ ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ พอเราตั้งจำกัดไว้หนึ่งก็จะขึ้นว่าสินค้าหมดก็จะไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับผมเนาะส่วนนี้เนาะโอเค ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปลองไปโหลดดูนะครับพอเราซื้อมันก็จะทำการเข้าไปอยู่ในประวัติการซื้อด้วยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะจำกัดเวลาในการโหลดได้ด้วยนะครับเนาะส่วนนี้เนาะนี่มาแล้วนะครับผมนี่ Red M Winboard ตัวนี้นะครับลองโหลดดูนะครับผมปึ๊บสังเกตได้ว่าพอเราโหลดก็จะมาเลยนะครับ ตามไฟล์ที่เราได้ทำการลงไว้ในตัวระบบหลังบ้านเลยนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว เว็บแอปช็อปนะครับก็สำหรับใครท่านใดที่สนใจในส่วนของตรงนี้นะครับก็สามารถติดต่อ dev ได้ที่ Discord ได้เลยนะครับทาง dev ก็จะทำการติดตั้งแล้วก็แก้ไขใดๆให้ทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะต้องการแก้ไขตรงไหนหรือติดตั้งอะไรยังไงก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย